แก๊สน้ำตาคืออะไรและแก๊สน้ำตาจะมีวิธีป้องกันอย่างไรและถ้าเกิดเมื่อสัมผัสถูกแก๊สน้ำตาเราต้องปฏิบัติตัวยังไง เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตกันอีกครั้งนะสำหรับ EP นี้นะครับก็จะเป็นการหยิบยกสิ่งที่ทุกคนถามมาอีกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวนี้คิดอะไรไม่ออกก็เอาที่น้องๆถามกันมานั่นแหละนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือเป็นผู้ใหญ่นะถามคำถามนี้กันมาเยอะมากในช่วงนี้ไม่รู้คิดอะไรกันคำถามก็คือเขาถามว่าแก๊สน้ำตาคืออะไรและแก๊สน้ำตาจะมีวิธีป้องกันอย่างไรและถ้าเกิดเมื่อสัมผัสถูกแก๊สน้ำตาเราต้องปฏิบัติตัวยังไงสำหรับแพทย์นะฮะมีแนวทางการจัดการอย่างไรเมื่อเจอผู้ป่วยที่สัมผัสแก๊สน้ำตามาเขาบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้อ้างอิงเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นนะฮะถือว่าไม่ได้ยุ่งนะอันนี้คือแค่เอาสิ่งที่ถามมาตอบให้ความรู้เฉยๆแค่นั้นเลยนะฮะแค่นั้นไม่ได้มีอะไรทางนั้นนะฮะทุกคนอย่าคิดมากไปโอเคตามนั้นนะจ๊ะเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับผมสำหรับแก๊สน้ำตานะฮะหรือว่า tear gas นะครับไม่ได้ผลิตมาจากน้ำตาแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่ามันคือของแข็งประเภทหนึ่งนะฮะที่นำมาบรรจุใส่กระป๋องแรงดันสูงนะฮะเมื่อความดันจากกระป๋องมันลดลงนะครับมันจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งนะครับกลายเป็นแก๊สแล้วก็ออกมามันมีส่วนประกอบจากสารเคมีที่ชื่อว่าคลอโรเบนซามาลโนไนไตรนะฮะก็ชื่อโคตรยาวเลยมันคือ C10H5 คลอไรด์แล้วก็ N2 นี่เลยตามนี้ คือส่วนประกอบแม่งมีเยอะมากมีหลายสัดส่วนนะฮะแต่ว่าชื่อสารเคมีของมันเต็มๆก็คือประมาณนี้นะฮะซึ่งสารเคมีเหล่านี้นะฮะก็แล้วแต่รุ่นการผลิตแต่ละบริษัทนะฮะก็จะใช้สารไม่ต่างกันแต่ว่าตรงนี้คือจะเป็นสารกลางนะฮะที่เขาใช้กันนั่นเองซึ่งเป้าหมายในการใช้นะครับเพื่ออะไรเพื่อทำให้เกิดการระคายเคืองต่ออวัยวะได้แก่ตาผิวหนังแล้วก็ทางเดินหายใจนะฮะก็มันจะส่งผลทำให้เยื่อบุทั้งทางเดินหายใจช่องปากตาผิวหนังอะไรพวกเนี้ยนะครับเกิดอาการดังต่อไปนี้ครับผมถ้าเกิดเป็นทางเดินหายใจเนี่ยก็คือจะทำให้อาการแสบจมูกน้ำมูกไหลนะครับไอจามเจ็บคอมีเสมหะนะฮะแล้วก็หายใจลำบากแต่ถ้าเกิดใครนะครับมีปัญหาทางเรื่องทางเดินหายใจอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโรคถุงลมโป่งพองนะฮะเป็นโรคหอบหืดหรือว่ามีประวัติสูบบุหรี่มาเยอะๆอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเกิดเจอแก๊สน้ำตาเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้มีอาการมากกว่าคนปกตินั่นเองครับผมแต่สำหรับคนที่มีอาการทางปอดหนักๆนะครับก็สามารถมีอาการปอดบวมน้ำได้หรือภายใน 12-24 ชั่วโมงก็ถือว่านี่หนักพอสมควรนะฮะถ้าเกิดสูดเข้าไปนั่นเองต่อมาที่ผิวหนังนะครับก็จะมีอาการแสบคันบวมแดงนะครับเหมือนถูกไฟไหม้ได้เหมือนกับความรู้สึกเหมือน burning sensation นะฮะซึ่งอาการผื่นเนี่ยสามารถอยู่ได้ยาวถึง 72 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ครับส่วนทางตานะครับก็แน่นอนมีอาการน้ำตาไหลแสบตานะครับหนังตาบวมเยื่อบุตาอักเสบนะครับถ้าเกิดมีคนที่อาการหนักมากๆเนี่ยอาจทำให้เกิดอาการ blindness หรือว่าตาบอดชั่วคราวได้นะฮะแล้วในบางรายเนี่ยก็อาจจะมีเยื่อออกในลูกตาได้เพราะว่ามันทำให้ตัวความดันลูกตามีความเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะส่วนอาการระบบรวมๆที่ไม่ใช่3เป้าหมายหลักนะฮะก็ได้แก่อาการปวดศีรษะซึมเจ็บหน้าอกนู่นนั่นนี่คืออาการหลากหลายมากมายนะฮะถ้าเกิดมีก็นั่นแหละถ้าเราไปสัมผัสมาเราก็คงรู้เลยว่าเฮ้ยฉันโดนแก๊สน้ำตามาแล้วนี่ก็เป็นหน้าที่ของแพทย์ที่จะต้องมาดูนะฮะแต่ว่าเป็นแค่อาการระยะสั้นไม่มีผลในระยะยาวแต่อย่างใดครับดังนั้นสบายใจได้ถ้าเกิดไปเจอมานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเจอแล้วเนี่ยเรา ต้องทำยังไงดีก่อนที่จะมาถึงมือหมอนะฮะมันก็จะมีหลักสูตรในการดูแลตัวเองอยู่เหมือนกัน ก็คือ 1 การเตรียมตัวนะฮะถ้าสมมุติว่าเราจะต้องไปอยู่ในเหตุการณ์ที่ต้องสัมผัสแก๊สน้ำตาหรือว่าแก๊ส something อะไรก็ตามนะครับ1แว่นกันสารเคมีนะฮะหรือว่าถ้าเอาให้ดีคือแว่นตาว่ายน้ำไปเลยเพราะว่าแว่นตาว่ายน้ำอ่ะมันจะ seal นะครับก็คือมันประชิดแนบลูกตา มันทำให้สารหรือว่าควันเหล่านี้มันเข้าลูกตาไม่ได้นะฮะแล้วก็เตรียมพวกผ้าปิดปากไปให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างน้อยก็คือกันแก๊สเนี่ยเข้าสู่ทางเดินหายใจนะฮะซึ่งหน้ากากก็ต้องดูการกรองนะครับว่ากรองดีขนาดไหนแต่ว่าใส่ดีกว่าไม่ใส่นั่นเองนะครับแล้วก็พกน้ำไปด้วยนะฮะอย่างน้อยก็ครึ่งลิตร500 ml พกติดตัวไปเลย ถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือพกน้ำเกลือครับผมเอาน้ำเกลือเนี่ยอันนี้ดีเพราะว่าน้ำเกลือเวลาเราล้างหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะเป็นมิตรต่อร่างกายมากกว่า แล้วก็ไม่เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อเราไปสัมผัสแก๊สน้ำตาสิ่งแรกที่ควรทำก็คือ fade away ครับหนีออกห่างให้ไกลที่สุดนะฮะอย่าไปสัมผัสเพราะว่ายิ่งเราเดินเจอแก๊สพวกนี้นานมันก็ยิ่งระคายเคืองพวกเรานานมากขึ้นนะฮะเราก็พยายามอยู่เหนือลมก็คือลมพัดไปทางไหนเราไปอยู่ทางด้านหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้แก๊สมันพัดเข้าหน้าเข้าจมูกเรานั่นเองนะฮะแต่ว่าที่อันตรายกว่าก็คือเวลาเจอแล้วเนี่ยคนมันจะแตกตื่นแล้วก็เหยียบกันเองมากกว่านะฮะดังนั้นการบาดเจ็บ trauma ทางร่างกายเนี่ยอาจจะมีมากกว่าโดนแก๊สน้ำตาอีกก็ว่าได้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเมื่อสัมผัสโดนแก๊สแล้วเนี่ยแนะนำว่าน้ำที่เตรียมไปเอามาล้างเลยนะฮะล้างหน้าล้างตาล้างตัวปล่อยผ่านนะฮะไม่ใช่ไปแช่นะเว้ยถ้าเกิดมีโถมีถังแล้วก็ลงไปอย่างเงี้ยมันก็ไปอยู่ตรงถังเหมือนที่เดิมก็ไม่ช่วยอะไรนะฮะดังนั้นก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะฮะแล้วก็พยายามอย่าเข้าห้องแอร์หรือว่าในที่แคบเพราะว่าแก๊สพวกนี้เวลามันติดมันระเหยออกมา มันก็จะยังอยู่ในห้องอีกนั่นเองนะครับทำให้อากาศไม่ถ่ายเทก็จะยิ่งอันตรายยิ่งกว่าเดิมอีกครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือพยายามอย่าขยี้ตานะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเจอเนี่ยถ้ามันแสบอยู่เป่าครับเน้นการเป่าก่อนแล้วค่อยไปล้างด้วยน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดามันจะช่วยทำให้อาการดีขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆก็ล้างแม่งไปเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดตามตัวเนี่ยมีผงมีอะไรติดอยู่เพราะว่าอย่าลืมว่าพวกเนี้ยมันมาเป็นของแข็งก่อนใช่ป่ะแล้วก็ค่อยกลายเป็นแก๊สถ้าเกิดสมมติมันยังมีเศษติดๆอย่างเงี้ยพยายามใช้ผ้าชุบน้ำนะครับเช็ดออกไปนะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดมาถึงมือแพทย์นะครับเราก็จะมีการประเมินก่อนนะครับตามตารางดังต่อไปนี้ฮะ ขึ้นเลยนะฮะเดี๋ยวอธิบายตามตารางไปนะฮะก็คือ tear gas exposed หมายความว่าเรารู้แล้วว่าป่วยมีประวัติโดนแก๊สน้ำตามาก่อนอื่นก็คือ decontamination หมายความว่าทำการชำระล้างนู่นนั่นนี่เหมือนที่เราทำมาก่อนหน้านี้แหละเราทำมาแล้วรอบหนึ่งแพทย์จะทำอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อแบบ recheck ความเรียบร้อยก็มาดูว่ามีอาการ dyspnea หรือเปล่า dyspnea คือเหนื่อยนะฮะเหนื่อยไหมถ้าเกิดเหนื่อยก็จะให้พวกยากลุ่ม bronchodilator นะครับพ่นยาทำให้ทางเดินหายใจเนี่ยมันเปิดก่อนเพราะว่าการหายใจนั้นสำคัญที่สุดนะฮะถ้าเกิดให้แล้วอาการดีขึ้นเราก็จะมาเช็คต่อนะครับหรือว่าถ้าเกิดไม่มีเหนื่อยก็มาเช็คที่ตาครับว่ามี corneal ulcer หรือเปล่ามีรอยแผลเยื่อบุตามีอะไรอย่างนี้ไหมถ้าเกิดไม่มีกลับบ้านได้นะฮะไม่ทำอะไรแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีอาการขึ้นมานะครับก็คือ admit ครับส่งเข้านอนโรงพยาบาลเลยหรือว่าตอนที่ให้ยาพ่นน่ะแล้วอาการไม่ดีขึ้นอย่างนี้ก็ admit นอนโรงพยาบาลเหมือนกันนะฮะดังนั้นแนวทางสำหรับแพทย์ที่ปฏิบัติต่อผู้ป่วยก็จะทำตามนี้ประมาณนั้นนั่นเองครับที่เรามาดูใบออเดอร์ของหมอมาดีกว่านะฮะนี่คือเป็นหน้าตารูปร่างหน้าตานะครับของใบสั่งของหมอนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง order for one day นะฮะก็จะมีการสั่ง O2 sat นะครับดูค่าความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดนะฮะแล้วก็ดูว่าต้องเอ็กซเรย์ไหมถ้าเกิดอาการทางปอดมันไม่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็สำหรับการรักษาเนี่ยแน่นอน decontaminate เราสั่งไปแล้วนะครับให้ออกซิเจนหน้ากากออกซิเจนให้อะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็ monitor vital sign O2 sat ก็ดูตั้งแต่อัตราการหายใจอัตราการเต้นของหัวใจนะฮะแล้วก็ดูค่าความดันของเลือดอะไรก็ว่าไปนะฮะตามนี้เลยแล้วก็ดูสำหรับบางคนว่าจะต้องใส่ tube หรือเปล่า tube ก็คือท่อช่วยหายใจนั่นแหละในกรณีที่แบบมันหายใจไม่ได้แล้วอะนะฮะแล้วก็จะเป็น bronchodilator นะครับเป็น nebulize นะฮะ nebulizer ก็คือเป็นตัวพ่นนั่นเองนะฮะแล้วก็จะให้น้ำเกลืออะไรก็ว่าไปอันนี้เป็นตารางของคุณหมอปกตินะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นใบประเมินคร่าวๆนะฮะแล้วแต่โรงพยาบาลว่าเขาจะมีฟอร์มยังไงแต่นี่ก็คือเอาตัวอย่างของฟอร์มมาให้ดูอันนึงแล้วกันนะว่ารูปร่างหน้าตาคุณหมอเขาจะมีการเช็คอะไรแบบนี้นะฮะก็หวังว่าวันนี้ก็จะได้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของแก๊สน้ำตาไปนะฮะว่ามันคืออะไรแล้วก็มันจะมีวิธีการปฏิบัติตัวการป้องกันตัวเองหรืออะไรอย่างไงนะฮะแน่นอนว่าในคลิปนี้คือทำมาตอบคำถามคนที่ถามมาเฉยๆไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าอ้างอิงหรือว่าอะไรกันทั้งสิ้นนะฮะก็หวังว่าทุกคนอย่าเชื่อมโยงการเมืองนะฮะพี่หมอไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองโอเคนะฮะก็วันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันในคลิปหน้านะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันอังคารนะครับเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันศุกร์ 5 โมงเย็นแล้วก็รายการทอล์กกระปูนะครับในหัวข้อต่างๆมากมายที่จะเชิญทั้งยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์หรือว่าดาราหรือคนดังๆนะครับมานั่งพูดคุยกันว่ามีอะไรน่าสนใจในหัวข้อนั้นบ้างในวันเสาร์นะครับเสาร์เว้นเสาร์เวลาแล้วแต่แขกรับเชิญจะเลือกกันเองนะฮะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ